มาทวนกันดีกว่าครับว่าใน อี พี สอง เนี่ยสื่อและความเสี่ยงเราพูดคุยกันถึงเรื่องอะไรกันไปแล้วบ้างนะครับ เราพูดถึงสื่อสามประเภทครับ ประเภทแรกก็คือโซเชียลมีเดียสื่อสังคมนะครับ รวมถึง รู้จักกับ fake news ประเภทต่างๆนะครับ อย่างที่เราได้บอกไปแล้วนะครับว่า เวลาอ่านข่าวต่างๆ เราควรจะเช็คให้รอบคอบก่อน ดูสิ่งต่างๆว่ามันน่าเชื่อถือหรือเปล่า ถ้าถ้ายังสงสัยลองไปถามผู้เชี่ยวชาญดู และสุดท้ายตัดสินใจว่าจะแชร์หรือไม่แชร์นะครับผม และต่อมาเรารู้จักกับ Sexual Media คือคลิป วิดีโอ สำหรับผู้ใหญ่หรือที่เรียกว่าหนังโป๊และแอปพลิเคชันสำหรับการหาคู่เดทต่างๆนะครับผม ก็ ใช้ได้แต่เด็กๆควรจะเรียนรู้ว่าจะใช้มันยังไงให้มันปลอดภัยนะครับผม และอันสุดท้ายก็คือสื่อ Entertainment ที่เราเน้นมาเรื่องของเกมและการพนัน ก็คือเล่นเพื่อความบันเทิงได้ แต่ก็อยู่ในขอบข่ายที่เหมาะสมกันนะครับผม วันนี้เราก็มีไอเดียการสอนสำหรับเรื่องสื่อและความเสี่ยงในรูปแบบออฟไลน์กันมาฝากเยอะแยะมากมายเลยครับ ไปดูกันดีกว่าไม่ว่าว่ามีอะไรบ้าง อันแรกนะครับ ก็เป็นการ์ดพลังสื่อนะครับ เป็นการ์ดเกมจากมูลนิธิฟรีดริช เนามันนะครับ ที่กองทุนสื่อของเราก็ได้เผยแพร่การ์ดนี้เหมือนกันนะครับ เป็นการ์ดที่จะชวนเด็กๆ พูดคุยและก็รู้เท่าทันสื่อต่างๆนะครับผม คุณครูสามารถติดต่อไปในเพจ Facebook ได้เลยครับ search ไปเลยว่า เกมการ์ดพลังสื่อนะครับผม เกมต่อมานะครับ ก็ชื่อเกมว่าสองเรื่องจริงหนึ่งเรื่องโกหกเล่นยังไงก็คือคุณครูอาจจะให้นักเรียนนะครับ จับกลุ่มกันเป็นกลุ่มเล็กๆ อย่างเช่น กลุ่มละสามคน แล้วก็แบ่งว่าใครเป็น A เป็น B เป็น C นะครับ แล้วก็ผลัดกันเล่าเรื่อง โดยที่หนึ่งคนเนี่ยจะต้องเล่าสามเรื่อง และหนึ่งในสามเรื่องนั้นจะต้องเป็นเรื่องโกหกครับผม ยกตัวอย่างเช่น A เนี่ยเป็นคนที่ชอบกระต่ายมาก แล้ววันหนึ่งก็ไปร้านอาหารป่านะครับผม แล้วก็ตอนนั้นไปเข้าห้องน้ำไม่ทันได้สั่งเมนูอะไรหรอก แล้วก็มากินกิน ตอนแรกก็เข้าใจว่าอ๋อกะเพรานี้มันก็ เป็นเนื้อสัตว์ธรรมดาพอกินเข้าไปปุ๊บ เราเป็นคนรักกระต่ายอ่ะ เรากินปุ๊บเรา เราได้กลิ่นของความเป็นกระต่ายเรารู้เลย แล้วตอนนั้นแบบ ปล่อยโฮมากทำไมถึงสั่งอาหารเป็นเนื้อกระต่ายมาให้เรากิน แล้วเราก็ อาละวาดกวาดของบนโต๊ะแบบอาละวาด กลางร้านเลย นะครับ อันนี้เป็นเรื่องแรก เชื่อไม่เชื่ออ่ะ เรื่องที่สองนะครับ ก็ เอ เนี่ยเป็นคนที่ เคยแอบชอบเพื่อนคนหนึ่งในห้อง แล้วเราก็รู้ว่าเพื่อนคนนั้นน่ะ เขาอยู่บ้านเลขที่อะไร วันหนึ่งก็เลยไปเจอโปรแกรม Google Street View ครับ ก็คือการที่เราเอาแผนที่เราส่องไปเราเดินไปตามถนนหนทาง เห็นหน้าบ้านของคนอื่นได้ เอก็เอาไปส่องคนที่เอชอบอ่าเพื่อดูว่าบ้านเขาเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับผม อีกเรื่องหนึ่ง ก็คือว่า วันหนึ่งครับ เอได้ไปวิ่งเล่นข้างนอกหอ แล้วตอนที่เอกลับมารูมเมทก็ถามว่า เอได้แอบเข้าห้องมาหรือเปล่า เมื่อกลางวันน่ะ มีรอยเท้าใครไม่รู้เดินทั่วห้อง รอยเท้าแบบเลอะเทอะเต็มไปหมดเลย และเราก็ สืบสาวกันไปสืบสาวกันมาครับ ก็พบว่ามันเป็นเรื่องลี้ลับลี้ลับ ไม่ใช่ลี้ลับ พูดผิด แต่ก็ อาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ ลองทายครับว่าในสามเรื่องนี้เป็นเรื่องเรื่องไหนเป็นเรื่องจริงนะครับ เกมนี้ก็จะชวนให้เด็กๆได้คิดวิเคราะห์ว่า ข่าวต่างๆที่เขาได้ยินมาเนี่ย อันไหนเป็นเรื่องจริงไหนเรื่องโกหก ก็น่าสนุกดีครับ ลองเอาไปเล่นดู หลายๆคนก็คงจะเคยเล่น Facebook กันนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าใน Facebook เนี่ยมันมีปุ่มกด React กดแสดงความรู้สึกเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะกดไลค์ กดเลิฟ กดห้าห้า กดว้าว กดร้องไห้ หรือกดโกรธนะครับผม เราก็อาจจะชวนเด็กๆเล่นเกมนี้ครับ เกมชื่อว่า Fake News Feeling เล่นยังไงก็คือให้เด็กๆจับคู่กันนะครับผม และเราก็ ให้เขา เขียนความรู้สึกเมื่อเห็นข่าวที่คุณครูโชว์ขึ้นมา และจากนั้นก็เดาใจเพื่อนตรงข้ามครับว่าเขารู้สึกยังไงนะครับผมว่าอย่างเช่นเราโชว์ข่าวว่าน้ำมะนาวแก้มะเร็งได้ เด็กๆรู้สึกยังไง เขียนความรู้สึกตัวเองลงไป ด้านบน และลองเดาใจคู่ซิว่าคู่ของเราเนี่ยจะรู้สึกยังไงอ่ะเขียนลงไปด้านล่างเฉลยพร้อมกันหนึ่ง สอง สามปึ้งตรงกันหรือเปล่า ถ้าตรงกันแสดงว่าความรู้สึกของเราลิงก์กันก็ได้ไปสามคะแนน แต่ถ้าผิดหนึ่งคนถูกหนึ่งคน ยังลิงก์กันอยู่หน่อยๆได้ไปคนละหนึ่งคะแนน แต่ถ้าผิดทั้งคู่เลย ได้เป็นศูนย์คะแนนเนี่ยครับ เราก็จะชวนเด็กๆเล่นอย่างเงี้ยเพื่อดูว่ากลไกของข่าวนั้นทำงานยังไง ก็คือข่าวมันจะทำงานกับความรู้สึกของเราทำงานกับความคิดของเราว่าเราเชื่อไหม หรือเราไม่เชื่อนะครับผมแล้วเราก็ชวนเด็กๆคุยต่อได้ว่าข่าวนั้นน่ะคนที่รู้สึกว่าว้าวเนี่ย ทำไมถึงรู้สึกว้าว คนที่กดรักเลย ทำไมถึงรักข่าวนี้ คนที่กดโกรธ เพราะอะไรอะลูกทำไมถึงกดโกรธนะครับ ก็เป็นบทสนทนาต่อได้ ถ้าอยากจะดูตัวอย่างของเกม Fake News Feeling นะครับ ไปดูได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท อินสครู ดอท คอม นะครับ ไอ เอ็น เอส เค อาร์ ยู ดอท คอม ลองเข้าไปดูได้นะครับผม เกมต่อมานะครับผมเราก็ชวนเด็กๆมา เป็นนักเขียนข่าวปลอมกันดีกว่านะครับก็ให้เขาเขียนข่าวปลอมขึ้นมาเลยทำยังไงก็ได้ให้ข่าวนั้นเพื่อนๆเชื่อได้มากที่สุดนะครับ การเล่นเกมนี้เด็กๆก็จะได้ฝึกวิพากษ์ว่าข่าวปลอมเนี่ยมันต้องสร้างยังไงเขาก็จะย้อนกลับไปดูรูปแบบของข่าวปลอมต่างๆที่คุณครูเคยสอนของเขากับเขานะครับแล้วก็สร้างออกมาดังนั้นเด็กๆก็จะมีทักษะในการรู้เท่าทันข่าวปลอมนะครับ เกมต่อมาก็จะเป็นเกมที่ชวนเด็กๆคิดวิพากษ์เกี่ยวกับสื่อนะครับว่าสื่อเนี่ยมันมีสองด้านเนาะมีด้านที่มีประโยชน์และด้านที่มีโทษเราเลยชวนเด็กๆเล่นเกมที่ชื่อว่า pros and cons นะครับก็คือประโยชน์และโทษของมันนั่นเองก็จับคู่กันแล้วก็มาโต้วาทีคุณครูอาจจะมีกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเป็นตัวให้สัญญาณก็ได้แล้วคุณครูก็ให้โจทย์ และให้เด็กแบ่งกันว่า คนไหนจะพูดข้อดีก่อนและคนไหนจะพูดข้อเสียก่อน นะครับยกตัวอย่างเช่นคุณครูโชว์ว่าเกมออนไลน์ แล้วก็คนที่พูดข้อดีเริ่มก่อนจับเวลาหนึ่งนาทีคนก็พูดข้อดีไปเกมออนไลน์เนี่ยทำให้เราได้ฝึกการทำงานเป็นทีมทำให้เราเรียนเรียนรู้คำศัพท์พอหมดเวลาหนึ่งนาทีกิ้งกิ้งกิ้งคนพูดข้อเสียซัดกลับครับว่าเกมออนไลน์มีข้อเสียอะไร เกมออนไลน์เนี่ยทำให้เด็กติดเล่นเนี่ยไม่แบ่งเวลาบางทีก็ต้องเอาเงินไปเติมเกมอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น แล้วหมดเวลากิ้งกิ้งกิ้งอ้าวคนพูดข้อดีพูดต่อซัดกลับว่าข้อดีของเกมออนไลน์มันมีอะไรอีกเกมออนไลน์เนี่ยทำให้เราเจอเพื่อนมากมายนะเราฝึกภาษาอังกฤษฝึกการสื่อสารรู้จักเห็นอกเห็นใจคนอื่นจริงจริงจริงคนพูดข้อเสียซัดกลับครับไม่จริงเกมออนไลน์เนี่ยสุดท้ายแล้วยังไงอ่ะ มันก็ทำให้เด็กติดงอมแงมทำให้เด็กเสียการเรียนอย่างงู้นอย่างนี้จริงจริงจริงหมดเวลา คุณครูอาจจะต้องคุมวงหน่อยนะครับเด็กๆอาจจะลุกขึ้นมาจิกหัวกันตีกันเราก็ต้องควบคุมกันหน่อยนะครับให้เด็กๆจับมือผ่อนคลายกันสักเล็กน้อยแล้วก็ให้เขาเรียนรู้ว่า สื่อเนี่ยมันมีสองด้าน มีทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านลบและก็มาถึง สื่อการสอนในรูปแบบออนไลน์นะครับผมก็ สื่อแรกนะครับ เราอาจจะชวนเด็กๆเข้าไปในช่อง YouTube ไปดูการ์ตูนเรื่องนี้กันครับปังปอนชวนเพื่อนสร้างสรรค์สื่อปลอดภัยนะครับผมก็จะเป็นการ์ตูนปังปอนที่เรารู้จักกันดีนะครับมาชวนให้เด็กๆเรียนรู้ว่าสื่อสร้างสรรค์ปลอดภัยเป็นยังไงมีหลายตอนมากเลยภาพการ์ตูนก็น่ารักดีนะครับ หลังจากชวนเด็กๆดูแล้วคุณครูก็อาจจะชวนเด็กๆสนทนากันต่อว่าเราจะทำยังไงกันดีให้เรามีสื่อปลอดภัย และสื่อออนไลน์อีกอันนึงนะครับผมที่น่าสนใจมากๆ ก็คือเกม DigiWorld ของทาง ดี แท็ก นะครับที่พัฒนาร่วมกับ Parent Zone นะครับ ในตัวเกมเนี่ยก็จะมีหลายด่านมากเลย ก็จะมีคำถามที่สอดแทรกการรู้เท่าทันสื่ออยู่ในนั้นมากมายเลย เด็กๆก็จะตอบคำถามเหล่านั้น แล้วก็จะรู้ว่าที่เขาตอบน่ะถูกหรือยังหรือว่าผิดตรงไหนนะครับ เด็กๆสามารถเรียนรู้เล่นได้ตัวเองเลย ใช้เวลาไม่เกิน ยี่สิบ นาที ก็เล่นจบและได้เกียรติบัตรด้วยนะครับผม ลองไปเล่นกันดูนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เซฟอินเทอร์เน็ตฟอร์คิด ดอท คอม และหากอยากรู้วิธีการใช้สื่อต่างๆ อยากรู้วิธี การเอาเกมต่างๆ ไปเล่นในห้องเรียนแบบละเอียดว่าใช้อุปกรณ์อะไร มีขั้นตอนยังไงนะครับ ไปติดตามในคู่มือของเราได้นะครับ คู่มือเราจะมีให้ละเอียดเลย และอาจจะมีใบงานให้คุณครูดาวน์โหลดปริ้นไปให้เด็กๆเล่นได้ด้วยนะครับผม ติดตามคู่มือของเรา ในเว็บนี้เช่นเดียวกันครับ